ทายสิ หัวใจของสุกี้แห้งจานนี้อยู่ตรงไหน 1. หมักหมูนุ่ม ใช้น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว น้ำมันงาอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง แล้วก็ใช้น้ำ 2 ช้อนโต๊ะ ผสมแป้งข้าวโพด 1 ช้อนโต๊ะ คนให้ละลาย ผสมกับซอสให้เข้ากัน โรยพริกไทยป่นเล็กน้อยช่วยเพิ่มความหอมค่ะ ผสมซอสเสร็จแล้วก็มาหมักเนื้อค่ะ วันนี้ใช้เป็นสันคอหมูสไลด์ 500 กรัมค่ะ คลุกเคล้าเบาๆให้ซอสเข้าเครื่อง แล้วก็หมักไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมงค่ะ 2. ผัดเครื่องสุกี้ เริ่มจากการผัดกระเทียมให้เหลืองหอม แล้วก็ใส่หมูหมักลงผัดค่ะ ตามด้วยก้านผักกาดขาว แครอท แล้วก็ใส่เห็ดตามชอบค่ะ ผัดพอผักเริ่มสุก ก็ใส่ไข่ไก่ 4 ฟองสำหรับ 4 เสิร์ฟค่ะ ผัดพอไข่สุก ก็ใส่วุ้นเส้น เติมน้ำเล็กน้อย ใส่ส่วนของใบผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้งลงไปค่ะ 3. น้ำจิ้มสุกี้ วันนี้ใช้เป็นน้ำจิ้มสุกี้สูตรคีโตของบอสมีดีค่ะ เขามีหลายสูตรให้เลือกตามความเผ็ดที่ชอบ และมีหลายไซส์ให้ซื้อตามความต้องการเลยค่ะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีผงชูรส อิ่มอร่อยได้ ไม่รู้สึกผิด ผัดผักพอสลด ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยโคนต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบต้นหอมกับขึ้นฉ่ายค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ดูมาถึงตรงนี้ได้คำตอบกันหรือยังคะ หัวใจของสุกี้จานนี้อยู่ตรงไหน